เป็นจังไดครับบรรยากาศเอ่อเซ็นทรัลนครปฐมครับผมที่เมืองไทย
งามคักงามแน่
บ้านเฮามีบ่แบบนี้
บ้านเราก็มีแต่ว่าบ่บ่ทันได้ส่ำนี้
แต่ แม่นบ่ทันได้ส่ำนี้แม่นบ่ยังบ่ทันเจริญส่ำนี้
อืม
นี่นะครับผม นี่ขนาดขนาดร้านขนมปังนะครับผมร้านขนมปังร้านเล็กๆนะครับผมแต่ว่าคนเยอะมาก เบิ่งพี่น้อง สุดยอดนะครับ ดูนะครับทุกคน เบิ่งทุกคน สุดยอดนะครับ นี่แหละครับผมนี่คือ ประเทศไทยนะครับทุกคน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเฮานะครับผมมื้อนี้ ผมจะพาทุกคนเอ่อ เข้ามาเบิ่งบรรยากาศหรือว่ามาเที่ยวที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับผมเดี๋ยว บรรยากาศสิเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาก็เดี๋ยวไปรับชมนำกันนะครับผม โอเคนะครับทุกคนผมก็ เบิ่งเบิ่งนะครับนี่มันก็ใกล้เทศกาล อ่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับผม นี่นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศอ่าอยู่ในห้างนะครับอันนี้อยู่ข้างนอกนะครับผมบ่แม่นอยู่ข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมสิพา พี่น้องอ่าบ้านเฮาเขาไปเบิ่งนำกันนะครับผม นี่ นี่นะครับ เบิ่งบ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง มีเก้าอี้นวดเก้าอี้นวดนะครับผมเก้าอี้นวดนะครับ นี่เบิ่งสะดวกสบายนะครับเป็นเก้าอี้นวดนะครับ เบิ่งพี่น้อง แม้กระทั่งเสานะครับผมแม้กระทั่งเสาไฟนะครับ แม้กระทั่งเสาก็ยังเป็นจอได้อะพี่น้องบ้านเมืองเพิ่นเบิ่ง อันนี้ก็คือเสานะครับผม นี่แหละครับผมอยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศ อ่าห้างของ อ่าประเทศไทยนะครับผมมันก็สิแตกต่างอยู่เหมือนประเทศเฮาหรือบ่ก็บ่ฮู้นะครับผม เบิ่งทุกคน โอ้โหเสื้อผ้าก็หลากหลายนะครับผมความสวยงามนะครับ เบิ่งครับทุกคนผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้มาถ่ายอ่าให้ทุกคนบ้านเฮาได้เบิ่งนะครับนี่ก็คือ เอ่อเซ็นทรัลอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำกันนะครับผมอ่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งความสะดวกสบายนะครับความสะดวกสบายของบ้านเมืองเพิ่นนะครับ นี่เบิ่งพี่น้อง ยูนิฟอร์มนะครับ นี่ขนาดขนาดร้านขนมปังร้านเล็กๆนะครับผมแต่ว่าคนเยอะมาก เบิ่งพี่น้อง สุดยอดนะครับ คนหลายแฮงขนาดร้าน เล็กๆเองนะครับทุกคนดู แน่นอนเลยสุดยอด เนี่ยในห้างก็มีร้านผักด้วยนะครับ นี่ดูความสะดวกสบายนะครับเนี่ยดู ในห้างนะครับในห้างก็มี ในห้างก็มีร้านผักด้วยนะครับทุกคนดู เห็นไหม เนี่ยขนาดในห้างนะเนี่ย เบิ่งทุกคน โอ้ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ ขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาเที่ยวมาชมนะครับอยู่ในห้างเซ็นทรัลนะครับผม เซ็นทรัลเอ่อ นครปฐมนะครับ เขาก็ถือว่าก็ จัดได้อลังการหมดทุกคน โอ้ สุดยอด นี่เห็นป่ะทุกคน เด็กๆทางประเทศไทยเพิ่นก็ม่วนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบ้านเมืองเพิ่นมันเจริญนะพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นมันเจริญนะครับ อู้สุดยอดพี่น้องเอ้ย ครับผม เบิ่งเบิ่ง เด็กน้อยเห็นกล้องพี่น้อง นี่เห็นไหม <laughs> เด็กน้อยเห็นกล้องบ่ได้คือกันนะครับบ่ว่าสิอยู่ทางใดเนาะ แต่บ้านเฮานี่เห็นกล้องนี่ย้านนะพี่น้องแล่นหนีเลยนะครับบ้านเฮา นี่ม่วนบ่ครับ อลังการมากเลยใช่ไหม นี่ ม่วนแฮงพี่น้อง
จงเลือกลามิน่าได้ทุกรุ่นค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางลามิน่าก็อยากที่จะขอแนะนำค่ะ
อันนี้เป็นงานอีเวนต์รถเพิ่นนะครับงานอีเวนต์รถนะครับผม
กับฟิล์มลามิน่าเซรามิกโอนิบูทฟิล์มเซรามิกระดับ
งานอีเวนต์รถนะครับทุกคน
masterpiece ที่ให้คุณสมบัติครบจบทุกด้าน เข้มสนิทติดองศาร้อนเคลียร์ชัดทุกเวลาค่ะนะคะคุณสามารถที่จะปกป้องความร้อนค่าทีเซอร์ช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารได้นะคะรวมถึงช่วยในเรื่องของการปกป้องรังสี
นี่นะครับทุกคนเบิ่ง ผมเชื่อว่าผู้หญิงอาจจะ มักนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับทุกคน
ยู วี เอ ยู วี บี ดูแลสุขภาพผิวของผู้ขับขี่และผู้โดยสารแดดประเทศไทยไม่ได้ใจดีอย่างที่คิด
ยอดเลยทุกคน
โตโยต้า
นี่นะครับผมเบิ่ง
หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium ค่ะ
นี่คือ
ความคุ้มค่าทั้งด้านสมรรถนะความ
ซื้อยัง
และเทคโนโลยีความปลอด
ซื้อยังครับ นี่เห็นป่ะ อ่าเสือนะครับเซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน โอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะ ดูนะครับ
เป็นเสื้อหนาวมั้ง เสื้อหนาวเด็กๆ
เดี๋ยวเราสิพาทุกคนนะครับผมออกไปชมบรรยากาศเอ่อ บรรยากาศธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวเราพาทุกคนไปนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศ นี่ เบิ่งความ อ่า เอ่อ ความเจริญนะครับผม ความสะอาด เบิ่งเด็กน้อยเขามาเล่นนะครับผม มื้อนี้ มื้อนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ ก็สิหลายแหน่นะครับผม
เล่นเลยไหม เล่นเลยไหมแม่เล่นได้ไหมทำไมไม่ไป
อืม
ได้
นั่งตรงนั้นน่ะ มานั่งเลย เฮ้ย
นี่ครับผม ผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตึกตัวนี้เพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างประมาณ ประมาณปีหนึ่งนี่แหละครับ ฮอดบ่บุ แต่ว่าเสร็จ อย่างสวยเลยครับพี่น้อง ตึกนี้ โอเคเลย
ไปดูมิกกี้เมาส์กันไปเดินตรงสะพานกัน ไปเดินตรงสะพานน่ะสะพานตรงนี้
ลงตรงไหน ไหนแม่
แม่นั่งอยู่ในรถไฟของเราก็ได้
นี่ทุกคน นี่นะครับผม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนะครับผมมาเปรียบเทียบใส่กับบ้านเฮานะครับ เบิ่งความสะอาดนะครับ เบิ่งความสะอาดของประเทศไทยนะครับผม เบิ่ง เบิ่งความสะอาดนะครับ มีป้ายอีกนะครับผม มีป้ายบอกทางอีกนะครับผม นี่เห็นไหม สุดยอดนะครับ นี่ อันนี้ อันนี้เป็น เอ่อ เซ็นทรัล เซ็นทรัลอยู่นอกเมืองนะครับ ก็คือ อยู่บ่แม่นอยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่เป็นเซ็นทรัล เอ่อ อยู่ในเมืองนครปฐมนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ทุกคนคือบรรยากาศถือว่า เอ่อ โอเคนะครับผม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ เป็นจังไดครับบรรยากาศ เอ่อ เซ็นทรัลนครปฐมครับผม ที่เมืองไทย
งามคักงามแน่
บ้านเฮามีบ่แบบนี้
บ้านเราก็มีแต่ว่าบ่บ่ทันได้ส่ำนี้
แต่ แม่นบ่ทันได้ส่ำนี้แม่นบ่ ยังบ่ทันเจริญส่ำนี้
แม่น
อ่า ก็คือที่เฮาถ่ายนี่เฮาก็อยากให้พี่น้องทางบ้านเฮาได้เบิ่งเนาะ ได้เบิ่งได้ชมบ้านเพิ่นแม่นบ่ บ้านเมืองเพิ่นว่ามันเจริญส่ำใดแม่นบ่
แม่น
อยากให้พี่น้องบ้านเฮาหรือว่าคนบ้านเฮาก็เอาเป็นตัวอย่างเนาะ
ให้ได้
ประเทศใดเจริญเฮาก็อยากให้ให้เอาเป็นตัวอย่างจะได้เจริญคือเพิ่นแม่นบ่
แม่น
อืม ดูนะครับ วิวนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับทุกคน สุดยอดเลย อันนี้ไม่ใช่สวนลอยฟ้านะครับทุกคน อันนี้คืออยู่หลังเซ็นทรัลนครปฐมนะครับอำเภอเมืองนะครับ ดูนะครับทุกคน เบิ้งทุกคน สุดยอดนะครับ นี่แหละครับผมนี่คือ ประเทศไทยนะครับทุกคน สุดยอดนะครับ อันนี้เราพูดแบบว่าเรา ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่ามันมันมันคือแบบว่า
ยังยังไม่ได้
มันเจริญจริงๆนะครับ
มอนมอนยังไม่ได้
ความแบบว่าสะดวกสบายนะครับทุกคนคือ ถือว่าสุดยอดนะครับ โอ้ บอกได้เลยนะครับ อันนี้คือสะพาน สะพานอันนี้คือสะพานที่จะขึ้นไปชั้นสองครับชั้นสองครับ สะพานจะขึ้นไปชั้นสองของเซ็นทรัลนะครับทุกคนนี่ดูเดี๋ยวผมพาทุกคนไปนะครับ คือ เนี่ย บรรยากาศได้เลยนะครับทุกคนดู นี่เห็นไหม บรรยากาศได้ไหมได้ไหม
ได้เลยสวยมาก
สวยมากนะครับโอ้โห
อากาศก็ดี มอนมอนตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
อยากให้ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ ประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นนะครับทุกคน ประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละครับ นี่เห็นไหมทุกคนโอ้โห โคตรสวยเลย โอ้ สุดยอดเลย อันนี้ตัวอะไรเหรอ มิกกี้เมาส์ นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ สวนลอยฟ้านะครับทุกคนแต่เป็น หลังสวนเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ ยอดเลยผมว่านะ นี่นะครับผมเป็นทางขึ้นมา ชั้นที่สองนะครับทุกคนดูโอ้โห ดูความสวยนะครับดูความสวยนะครับดูความสวยนะครับทุกคน งามแห้งพี่น้อง นี่เขามี ที่ ออกกำลังกายในห้างด้วยนะครับ ยอดเลยนะครับบ้านเมืองบ้านเมืองเขาสุดยอดเลยนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห อยากให้ทุกคนได้ได้ เอ่อมานะครับผมได้มา ได้มาเล่นนะครับ อันนี้เพิ่นก็จะมีการอ่าขี่รถไฟเที่ยว คือเป็นขี่รถไฟเที่ยวเข้าไปในห้างนะครับขี่รถไฟเที่ยวห้างนะครับผม อันนี้ เบิ่งนะครับทุกคน อ่ามันก็น่าเที่ยวอีหลีนะครับผมบ้านบ้านเมืองเพิ่นมันก็ ถือว่าโอเคนะครับแบบ เบิ่ง มันบ่คือบ้านเราเนาะบ้านเราคันคันคือ พวกผมอยู่บ้านนะครับพวกผมอยู่บ้านผมก็สิ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิบ่ค่อยได้เข้าไปเที่ยวในห้างในหยังนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าพวกผมก็บ่มีเงินนะครับพวกผมก็บ่แม่นสิเป็นคน มีกะตังนะครับก็เป็นคนแบบว่า ก็บ่ได้รวยคือเพิ่นเนาะกันคันไปเที่ยวห้างก็คือพวกคนรวยเนาะสำหรับ บ้านเรานะก็คือว่ามีเงินมีคำแน่นะครับแต่ว่าสำหรับอยู่นี่ โอ้โฮเขาแบบว่า บ่จำเป็นจะต้องแบบว่าไอ้นี่ คือ ไผก็ไปได้นะครับย่างเที่ยวได้หรือว่า บ่จำเป็นต้องมีเงินก็ มาย่างมาหลิ้นมาเที่ยวได้นะครับทุกคน
อร่อยมาก
เบิ่งนะครับผมเบิ่งความสะดวกสบายนะครับของบ้านเมืองเพิ่นนะครับเบิ่งที่จอดมอไซค์นะครับ อันนี้ก็คือ
เยอะมาก
เอ่อที่จอดพวก Grab ไลน์ แมน อะไรพวกนี้นะครับผมเอ่ออันนี้ก็คือเป็นที่จอดรถของของเอ่อ คนที่มาเที่ยวนะครับโอ้โฮเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องรถบ้านเมืองเพิ่นสุดยอด โอ้โฮสุดยอดเลยพี่น้องก็คือ
อะไรอ่ะเอาแก้ว
อันนี้ก็คือความสะดวกสบายนะครับผมบ่อนจอดรถก็ ใหญ่นะครับแถม คนก็หลายด้วยนะครับผม รถก็หลายนะครับ
ของมันอันเมื่อกี้เปรี้ยวๆ
เบิ่งทุกคนโอ้โฮ นี่แหละครับผม
เปรี้ยวแล้วก็หวาน
นี่แหละครับเขาบอกว่า ประเทศไทยนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเมืองแห่งความเจริญนะครับทุกคน รถก็จอดเป็นโซนเป็นโซนนะครับ อันนี้ก็รถผมเองครับอันนี้รถผมเอง เราก็ต้องขึ้น ขึ้นไปชั้นที่สองนะครับเพื่อ เพื่อ
แกนบาท
สแกนบัตรเอารถออกนะครับทุกคน นี่แหละ นี่แหละครับคือ ความปลอดภัยนะครับระบบความปลอดภัย ดูนะครับทุกคน ระบบความปลอดภัยสุดยอดนะครับประเทศไทยนะครับ
ตอนที่เธอไม่ได้กินอะไรเลยแสดงว่าเธอจะสนุก
สุดยอดนะครับทุกคน ดู เนี่ยตากล้องถ่ายมานี่หน่อย นี่นะครับทุกคนดูนะครับดูไว้ นี่เป็นไง โปรเปล่าทุกคน โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเอ็มด้วยนะครับผมผมอยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับบรรยากาศทางประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ